สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุขนะคะ จะมา รีวิวค่ะ คุณป้าผัดหมี่โคราชนะคะ หมี่โคราชนะคะหมี่เขาสำเร็จรูปนะคะ ที่เขามีน้ำปรุงรสมาเลย คุณป้าผัดค่ะนี่นะคะ อร่อยอร่อยน่ากินมาก แต่ใครจะใส่เนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ หมู สามชั้นก็ได้ กุ้งปลาหมึกก็ได้นะคะ ตั้งไฟ ในกระทะใส่น้ำไป1แก้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำปรุงรสเทใส่ลงไป คนให้เข้ากันนะคะ พอเดือดก็ใส่เส้น ถ้าใครใส่เนื้อสัตว์ก็ต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ ไปพร้อมกับเส้นเลยนะคะ แล้วก็ผัดไปให้แห้งนะคะ เราชอบหรือเปล่ารสนี้หรือเราจะเติมอะไรก็ได้นะคะ พอเส้นแห้งแล้วนะคะ เราก็ ใส่ต้นหอมค่ะ ถั่วงอกลงไปนะคะ แล้วก็ ใครจะชอบกุ้ยช่ายก็ได้ค่ะนะคะ แต่คุณป้า ชอบไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ มีโคราชแท้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ มาทานด้วยกัน น่ากินมากค่ะ สวัสดีนะคะ จากป้าสุขค่ะ